เริ่มจากขนมปังที่เป็นฐานก่อนค่ะ เราทำให้เขาหนาประมาณ สาม มิลลิเมตร แล้วก็ใช้แม่พิมพ์วงกลม กดให้เป็นแผ่น แล้วก็ตกแต่งด้วยแปรงสีฟันให้เป็นรอยเหมือนขนมปังค่ะ ส่วนขนมปังด้านบนก็ปั้นให้เป็นรูปทรงโดม แล้วก็ใช้แม่พิมพ์อันเดียวกัน กดให้ขนาดเท่ากับแผ่นด้านล่างค่ะ ถ้าไม่มีแม่พิมพ์ก็ใช้วิธีการกะขนาดเอาก็ได้นะคะ เนื้อแฮมเบอร์เกอร์ก็ใช้สีน้ำตาลเข้ม ความหนาเอาให้เท่ากับขนาดฐานของขนมปังได้เลยค่ะ ใช้แม่พิมพ์วงกลม กดให้เป็นแผ่น ชิ้นนี้เราจะเน้นตกแต่งขอบให้ดูโค้งมน แล้วก็ใช้แปรงสีฟันช่วยตกแต่งเหมือนกันค่ะ จะทำกี่ชิ้นก็ได้นะคะ แล้วแต่จำนวนเนื้อที่เราอยากให้ใส่อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์เลย สีขนมปัง ใช้สีอะคริลิกลงให้ทั่ว เน้นทาสีน้ำตาลเข้มตรงขอบ เติมงาลงไปอีกนิดด้วยการใช้ดินสีขาวปั้นเป็นหยดน้ำแบนๆต้องมีผักด้วยสิ ใช้ดินสีเขียวอ่อนปั้นให้เป็นแผ่นแบนๆ แล้วใช้คีมตกแต่ง พับทบเข้าหากันเล็กน้อยให้ดูหยัก พอขนมปังที่ทาสีเริ่มแห้งแล้วก็วางผักและเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ลงไปได้เลย ถ้าดินของเราเริ่มแห้งมากๆแล้วให้ใช้กาวเป็นตัวเชื่อมด้วย ลงสีเนื้อกับผักด้วยเล็กน้อยจะได้ดูน่ากินนะเพิ่มชีสอีกนิดหน่อยก็ดี ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะต้องอย่าลืมมะเขือเทศด้านบนสุดก่อนที่จะปิดด้วยขนมปัง ใช้แม่พิมพ์วงกลมอันเล็ก แล้วก็ใช้ไม้ตกแต่งให้เป็นช่องเล็กๆ ไม่ต้องลึกมากนะคะจัดวางลงไปแล้วค่อยลงสีแดงที่ขอบ จุดเล็กๆให้เหมือนเมล็ดมะเขือเทศด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดขนมปังได้เลย ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันดินด้านนอกก็จะแห้งสนิทแล้วค่ะ